สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะ เมื่อวานเด็กๆเรียนเรื่องอาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆก็จะมาเรียนเรื่อง อาหารดีที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนกับครูอ้อยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรง หนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
วันที่สอง เด็กๆ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง อาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ค่ะ มีอะไรกันบ้างนะ อาหารที่มีประโยชน์ ก็อย่างเช่น อาหารตามหลักห้าหมู่ที่เราเรียนเมื่อวานยังไงล่ะคะอาหารที่มีประโยชน์ คือ อาหารที่รับประทานแล้วทำให้ร่างกายแข็งแรง เจริญเติบโต และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ก็คือ อาหารที่รับประทานเข้าไปแล้ว อาจทำให้เกิดโทษ หรือไม่ให้สารอาหารต่อร่างกายค่ะ เช่น น้ำอัดลม อาหารจังฟู้ด อาหารขบเคี้ยว อาหารที่มีรสหวาน ลูกอม เป็นต้นค่ะเด็กๆ อย่าลืม เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กันนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
ค่ะเด็กๆค่ะเมื่อเด็กๆเมื่อกี้เด็กๆเรียนรู้เรื่องอาหารที่มีประโยชน์และก็ไม่มีประโยชน์ไปแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้ครูอ้อยก็มี การบ้านให้เด็กๆได้ทำนะคะ อ่าในหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กเล่มนี้นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเปิดไปในหน้าที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดมีเลขอะไรคะเด็กๆเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดถูกต้องแล้วค่ะทีนี้คำสั่งเขาบอกให้เด็กๆวงกลมเห็นไหมคะวงกลมภาพที่เป็นส่วนประกอบของอาหารอ่าถ้าเด็กๆจะทำผัด เด็กๆนึกถึงสิคะว่าผัดเราต้องใส่อะไรบ้าง ดูสิคะว่าเราต้องใส่อะไรบ้าง อ่าเด็กๆดูนะคะ และเด็กก็วงกลมระบายสีในวงกลมนี้ลงไปเลยนะคะ ส่วนที่จะต้องทำในอาหารที่ประเภทผัด ต่อไปเมนูอาหารข้าวผัดกุ้ง อ่าเด็กๆดูซิข้าวผัดกุ้งของเด็กๆ ต้องใส่อะไรลงไปบ้าง อาหารที่เด็กๆต้องใส่ลงไป ให้เด็กๆระบายสีในวงกลมนะคะมะเขือเทศเด็กๆต้องใส่ลงไปไหมขนมปังเด็กๆต้องใส่ลงไปไหมคะในข้าวผัด ระบายสีส่วนที่ใส่ลงไปในข้าวผัดนะคะอ่ะต่อไปอาหารต้ม อ่ะเด็กๆจะต้ม เด็กๆต้องใส่อะไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆใส่อะไรลงไป เด็กๆก็ระบายสีส่วนที่เด็กๆใส่ลงไปนะคะ เมนูต่อไปเมนูกล้วยบวชชี กล้วยบวชชีเด็กๆดูสิคะ เด็กๆต้องใส่อะไรลงไปบ้าง เมื่อเด็กๆใส่อะไรลงไป เด็กๆก็ระบายสีอันที่เด็กๆใส่ลงไปนะคะ อ่าขอให้เด็กๆทำงานอย่างมีความสุขสนุกกับการทำงานนะคะ บ๊ายบายค่ะ